12 พฤษภาวันพฤหัส
หวัดดีซาร่านี่แซมม็อกกี้นะ บังเอิญมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคน่ะ คืนนี้คงจะไปหาไม่ได้นะ แบบว่าต้องขอโทษด้วยจริง ๆ เอาไว้แก้ตัววันหน้าก็แล้วกัน อีกวันสองวันฉันก็โทรมาหาใหม่นะ ขอโทษด้วย บาย
ราตรีสวัสดิ์ได้ครับเธอกำลังให้ปากคำอยู่ อาจจะนานหน่อย คุณนั่งคอยก็แล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ยยิงไม่เข้า
สวยจนหนุ่มๆตาค้างแล้วกัน <laughs> แต่ยังน้อยกว่าฉัน <laughs> ไม่อะไม่เห็นมันเลยอะเธอเช็คข้อความหรือยังจ๊ะ อีตาบ้า แต่อีแค่ขับปอร์เช่เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันคืนวันศุกร์แท้ๆนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการกับหมอนั่นเอง น่าเกลียด ทำไปได้ แน่นอนจ้ะเธอด้วยนะ สวัสดีค่ะพ่อ <laughs> ฉันหลอกคุณนะคะ คุณกำลังคุยอยู่กับเครื่องตอบรับนะคะ แต่อย่าเพิ่งเขินค่ะ เครื่องมันต้องการความรักเหมือนกัน พูดกับมันเถอะค่ะ ฉันจินเจอร์หรือซาร่าจะติดต่อกลับไปโปรดรอเสียงสัญญาณนะคะ
เสียงปืนดังทางนี้ตามมา
ก่อนอื่นผมจะค่อยๆแกะกระดุมออกจากเสื้อชั้นในของคุณออกทีละเม็ด เสร็จแล้วผมจะใช้ลิ้นบรรจงเลียจากคอลงไปถึงหน้าอกอันเปล่าเปลือยของคุณ และสุดท้าย จะถอดยีนคุณออกทีละนิ้วทีละนิ้ว พร้อมทั้งเลียรอบๆสะดือของคุณลงไป อย่างช้าๆช้าๆและจะดึงกางเกงคุณออกด้วยฟันของผมอุ้ย แย่แล้ว ซาร่าเหรอ ผมขอโทษนะ ผมคิดว่าผม ขอคุยกับจิงเจอร์หน่อยได้ไหมฮะ ก่อนอื่นผมจะทำให้กระดุมหลุดจากเสื้อของคุณ
เฮ้ย อย่าให้ฉันต้องออกแรงนะเว้ย รายงานศูนย์ผู้ต้องหาขับรถชนคนแล้วหนี หมายเลขทะเบียน 384 กำลังวิ่งไปทางตะวันตกถนน 7 ขับรถเร็วมากฝ่าไฟแดงไปตลอดทาง ผมต้องการรถพยาบาลโดยด่วน มีคนเจ็บที่ถนน 7 ตัดกับบรอดเวย์ รีบส่งมาเดี๋ยวนี้เลย แย่แล้ว เฮ้ยมันมาทางผมแล้ว เฮ้ยหยุดนะ
ไม่ใช่เรื่องเราวิ่งอย่างเดียว อะไรครับอะไรครับ อากาศดีน่าเดินเล่นนะเพื่อน ไอ้ฉันว่าไอ้หมอนี่ทำไมเมาก็ไม่เต็มบาทว่ะเอาไอ้นี่ไปกินก่อนไหมไอ้ชีเปลือย
ศพผู้หญิงซาร่าแอร์คอนเนอร์เลขานุการอายุ 35 โดนยิง 6 นัด ระยะเผาขนด้วยปืนกระบอกใหญ่ก็ศพผู้หญิงอีกนั่นแหละเอ็ดถูกส่งมาจากสถานีนอกเมืองเมื่อบ่ายนี้ดูชื่อเธอสิเอ็ดพวกหนังสือพิมพ์คงจะวิ่งหาข่าวกันจ้าละวันแต่ฉันไม่ชอบไอ้พวกนี้เลยนะกาแฟชงไว้ตั้ง2 ชั่วโมงแล้วนะ ผมทิ้งก้นบุหรี่ลงไปด้วย
อร่อยดี
ยังเลยเจอแต่เครื่องตอบรับผมเกลียดพวกนักข่าวจริงๆ
ฉันชอบตายเลย
โดยเฉพาะไอ้พวกข่าวบ้าๆพวกนี้ จะไปไหนอ่ะอ๋อ <laughs> ผมชอบด็อกเตอร์คนนั้นจริงๆนะเขามีแต่มุกตลกแถมยังตลกหน้าตายปืนเลเซอร์เหรอ
ตอนนั้นเทคโนโลยี
คิดว่าเขาคงจะเมายานะและมือของเขาคงแตกไม่มีชิ้นดี แบบนี้เคยมีคนทำมาแล้วนะ
อ๋อ
ขอบคุณ
พูดมาก
เอาครับว่าฆาตกรรม2รายนี้เกิดขึ้นตามลำดับชื่อผู้ตายที่อยู่ในสมุดโทรศัพท์แต่นี่มันเกิดขึ้น2รายแล้วนะครับสวัสดีซาร่าผมเป็นจิตแพทย์เหรอ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากรู้ล่ะ27มันปี 2027 ใช่ไหมถ้างั้น หมายความว่าคอมพิวเตอร์เหล่านี้คิดว่าสามารถเอาชนะได้โดยการฆ่าแม่ของศัตรูซึ่งมันเท่ากับฆ่าลูกไปด้วยอย่างนั้นใช่หรือเปล่าคล้ายกับการทำแท้งอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมคอมพิวเตอร์ไม่ฆ่าคอนเนอร์เองซะเลยล่ะทำไมต้องส่งคนกลับมาฆ่าคนในอดีตด้วยมันคือเวลาที่คุณไปที่แลบทดลองแล้วก็เจอ เรียกว่าอะไรนะเครื่องย้อนเวลาใช่ไหมในอนาคตจะมีอาวุธที่ทันสมัยอย่างปืนเลเซอร์เขายอดจริงๆเนี่ยเขาฉลาดมากจนเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ความเพ้อฝันของคนที่เป็นโรคจิตเนี่ยมักจะสับสนแต่ว่าสำหรับรายเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆอย่างที่เราได้เห็นเนี่ย ขอโทษที พูดตามเทคนิคนะครับคือเขาบ้องสุดๆราตรีสวัสดิ์
ครับ
มีอะไรฉันเห็นแล้วว่าไงไม่ต้องอ่านให้ฟังฉันอ่านออกแล้วนี่อะไรกันซาร่าลุยส์ คอนเนอร์ นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยฉันว่าคงต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่เลยเราเล่นมั้ง ผมเป็นแค่นักฆ่าที่อยากดังมั้งผมยังสืบอยู่ไม่มีความเห็นครับนายติดต่อผู้หญิงคนต่อไปได้ยัง
ผมจะโทร
โทรอีกครั้ง ขายบุหรี่มวน
ประจำ
อ๋อในมือยังมีลืมไปได้ยินแล้วไม่ต้องบอกกันนะ ต้องตั้งฉายาว่าฆาตกรสมุดโทรศัพท์แล้วจะออกไปแถลงข่าวดูเพราะถ้าฉันได้ออกทีวีตอนข่าว5 ทุ่มเธออาจจะโทรมาก็ได้ เป็นไงฉันดูดีไหม ว่าไง พอออกทีวีไหวไหมนะ
แย่มากบอส
ตอบหน้าตบ คุณนักข่าวครับอย่าดีกว่าศพถูกเขาชันสูตรและไม่ผิดตัวหรอก นี่คือด็อกเตอร์ซิลเบอร์แมนผมต้องการให้คุณบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่รีสบอกคุณคุณพอจะทำได้ไหม
ด้วยนะ
เงียบไปแล้วมาสั่งขังซะนี่ ซาร่า นี่คือเสื้อเกราะนะ พวกเราใส่กันทุกคน มันสามารถกันลูกปืนเบอร์12ได้คุณก็จะใส่มันไว้เจ้าคนเหล็กนั่นมันก็ใส่เหมือนกัน
ลอสแองเจลิสปี 2029 วันนี้ วันที่เท่าไหร่ปีอะไร มากับผมถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่มันไม่ใช่คน แต่มันเป็นเครื่องจักร เครื่องสังหารระบบไซเบอร์ไนน์รุ่น 101 ไม่ใช่หุ่นยนต์หรอก แต่เป็นคนเทียม คนเหล็กยังไงล่ะ รุ่น600นะมีผิวทำด้วยยาง เราสังเกตมันได้ง่าย แต่นี่มันแบบใหม่เหมือนคนทุกอย่างมีเหงื่อและก็ปากเหม็นด้วยทุกๆอย่างมันยากที่จะแยกออกผมต้องรอให้มันเล่นงานคุณถึงรู้ว่าเป็นมันโอเคฟังนะ คนเหล็กเป็นหน่วยแทรกซึมทำลายส่วนหนึ่งเป็นคนอีกส่วนหนึ่งเป็นเครื่องจักร ส่วนภายใต้เป็นโครงโลหะผสมพิเศษ ผ่านกรรมวิธี microprocess หุ้มเกราะซึ่งแข็งแกร่งมากแต่รูปลักษณ์ภายนอกมันคือมนุษย์ เนื้อ หนัง ผม เลือดเป็นสิ่งจำลอง
ฉันไม่เข้าใจอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ฟังดีๆนะ ผมต้องทิ้งรถคันนี้ซะก่อน คนเหล็กไม่รู้จักความเจ็บปวด แต่ผมรู้ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ปล่อยฉันไปเถอะนะ
นิ่งๆนะ แล้วก็ฟังไว้ด้วย เจ้าเครื่องจักรสังหารน่ะมันอยู่ข้างนอกนู่น และไม่มีใครจะต่อรองกับมันได้เลย ไม่มีแม้แต่คำว่าเหตุผล มันไม่รู้จักเสียใจ สงสาร หรือหวาดกลัว และมันจะไม่หยุดแน่นอน ไม่หยุด จนกว่าคุณจะตายใช่ยังไม่ได้ จนกว่าจะอีก40 ปีอนาคตมันเป็นไปได้นะ นี่คุณคงคิดว่าผมไม่รู้ด้านเทคนิคเลยใช่ไหมเนี่ย
เฝ้าร้านให้หน่อยนะบิ๊กบันดีโทษทีที่มาสายพักก่อนนะชาคาร่ากำลังทำแทนอยู่ ฮัลโหล จินเจอร์แม็กซ์โทรมานั่นใครอ่ะ รอเดี๋ยวนะจินเจอร์เธอเห็นพักสลีย์ไหม ยังนึกว่าเธอเช็คแล้ว ไม่ว่ายังไงพักสลีย์ก็ยังซื่อสัตย์กับฉัน ฉันจะออกไปดูหนังนะ
โอเค
ขอให้เธอกับแม็กซ์มีความสุข
แน่นอนจ้ะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ ลิสทำไมต้องเป็นฉัน ฉันไม่เข้าใจอ่ะ คุณเห็นสงครามนั่นหรือเปล่า นี่อย่านะอย่านะลิสอย่าอย่าไม่งั้นเขาฆ่าคุณแน่คุณคะแน่ใจเหรอว่า เป็นพวกเขาฉันขอดูศพหน่อยจะได้ไหมคุณเป็นหมอเหรอคะ ลิสเขาบ้าหรือเปล่าคะ นี่ลิสเขาบ้าไหมคะแต่เขาต่อยกระจกทะลุได้ด้วยมือเปล่าลิสคุณชื่ออะไรคะคลายเหรอ คุณรู้สึกยังไงตอนผ่านมิติเวลานี่คุณโดนยิงเหรอ
ไม่เป็นไรมากหรอก
แต่คุณต้องไปหาหมอนะ
ไม่เป็นไรลืมมันซะ
ลืมได้ยังไงอ่ะคุณจะบ้าเหรอ ถอดเสื้อออก มันกำลังจะทำให้ฉันอ้วก คุณช่วยเล่าอะไรก็ได้ให้ฉันฟังหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิอะไรก็ได้เล่ามาเถอะ เรื่องลูกฉันก็ได้
รายงานล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งเปิดเผยชื่อของเหยื่อรายที่สองจากคดีฆาตกรรมสังหารโหดที่ได้ก่อขึ้นในขณะนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหยื่อทั้งสองมีชื่อคล้ายคลึงกันมากเลยครับ2 ชั่วโมงที่แล้วนางสาวซาร่าแอร์คอนเนอร์ถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องพักของเธอที่ซานตาโมนิกา
เปลี่ยน
และเราจะกลับมารายงานความคืบหน้าในช่วงต่อไปนะครับ
เข้ม
อากาศดีน่าเดินเล่นนะเพื่อนไม่มีชุดสะอาดใส่ใช่ไหมเสื้อของแก
อะไรนะ
เอามาให้ฉัน ลูกซองเบอร์12 automatic .45 ลำกล้องยาวลำกล้องส่องเลเซอร์เขาไว้ลูกซองแก๊สพลาสมาระยะ40 หลาปืนอูซี่9 มม ทั้งหมดเรียกนะ ซาร่าคอนเนอร์ใช่ไหม One and 19รับทราบ มุ่งหน้าทิศตะวันตกสู่ถนนโอเวอร์แลนด์ ไปให้พ้นอย่ามายุ่ง ขอที่อยู่หน่อยครับ
เฮ้ย
ออกไป ผมเป็นเพื่อนของซาร่าคอนเนอร์ได้ข่าวเธออยู่ที่นี่ผมขอพบเธอแล้วอยู่ไหน แล้วผมจะกลับมา